แก
อ๋อว่าไง
เราพลาดอะแก เรากลัวท้องอะ
กลัวท้อง
ทำยังไง
แกจะกลัวอะไรวะหุ่นแกไม่ต่างจากคนท้องหรอกฮัลโหลเลนทุกคำถามมีคำตอบปรึกษาทุกคนแล้วนี่จัดไปฟึบแน่ยาคุมฉุกเฉินกินไว้เว้ยรับรองว่าไม่ท้องร้อยเปอร์เซ็นต์ถ้าเกิดกลัวท้องจำไว้ว่าหลังมีเพศสัมพันธ์ทุกครั้งกินยาคุมฉุกเฉินทุกครั้งเข้าใจป่ะอ่า
ขอบคุณแกมากเลยนะที่ให้คำแนะนำ
ยินดีมากเพื่อน
ถ้าไม่ได้แกอะฉันคงท้องโยมาหาแกแล้ว
สุดยอดเรื่องการป้องกันถามฉันนี่ลูกสองแล้ว ความภาคภูมิใจครับที่ได้แนะนำให้เพื่อนกินนี่นะครับยาคุมฉุกเฉิน
อืมไปแนะนำเขายังไงเนี่ย
ผมบอกเพื่อนว่ายาคุมฉุกเฉินสามารถป้องกันการตั้งครรภ์ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ถูกต้อง
ผิดครับ
แล้วยาคุมฉุกเฉินคือหลังจากมีเพศสัมพันธ์ทุกครั้งให้กินยาคุมฉุกเฉินทุกครั้งถูกต้อง
ผิดครับโอ้ยไปบอกอะไรเขาเนี่ยผิดหมดเลย
มันยังไงอาจารย์แล้วยาคุมฉุกเฉินมันคืออะไรอาจารย์
ยาคุมฉุกเฉินเนี่ยก็คือชื่อบอกอยู่แล้วครับว่าเป็นยาคุมกำเนิดที่เราใช้ในเวลาฉุกเฉิน
ฉุกเฉิน
อ่า
ฉุกเฉินแบบไหนกรณีแบบไหนครับ
ฉุกเฉินอย่างเช่นเอ๊ะอยู่ๆมีเพศสัมพันธ์โดยที่ไม่ได้วางแผนไว้ก่อน
แล้ว
นะแล้วก็ไม่ได้ใส่ถุงยางอนามัยไม่ได้มีการป้องกันด้วยวิธีอื่น
ไม่ได้ใส่ถุงยางอนามัย โอ้ถูกข่มขืน
นะครับ อ่าหรือถูกข่มขืน
โอเคแล้ววิธีการกินนะครับนี่ผมสงสัยแล้วกินยังไงทำไมมันถึงมีสองเม็ดครับอาจารย์
ครับ ครับ อ่าในหนึ่งในหนึ่งกล่องของยาคุมฉุกเฉินโดยทั่วไปที่มีจำหน่ายอยู่เนี่ยครับจะมีอยู่สองเม็ดโดยที่ยาแต่ละเม็ดเนี่ยจะประกอบด้วยฮอร์โมนเพศหญิงที่ค่อนข้างสูงกว่าปกติเลยนะครับเม็ดแรกจะต้องทานภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงแรกหลังจากที่มีเพศสัมพันธ์แต่ว่าอย่างไรก็ตามครับยิ่งกินเร็วยิ่งได้ประโยชน์เยอะนะอย่างเช่นถ้าเกิดว่าเราไปรอเจ็ดสิบสองชั่วโมงแล้วค่อยกินเม็ดแรก
อืม อ๋อ อืม
โอกาสที่จะป้องกันอาการท้องได้เนี่ยก็จะอยู่ประมาณสักแถวๆ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดเรากินภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงแรกประสิทธิภาพจะเพิ่มขึ้นเป็น แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับไม่ร้อย
อ๋อไม่ร้อย
นะกินเร็วสุดยังไงก็อยู่ที่ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
ไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์
นะครับไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์อ่ะสมมติมีเพศสัมพันธ์กัน
สมมติอ่ะ เรากินตอนมี สี่ทุ่ม
สี่ทุ่มเรียบร้อยนะเม็ดแรกก็จริงๆก็คือเจ็ดสิบสองชั่วโมงหลังจากสี่ทุ่มในคืนนั้นใช่ไหมฮะแต่เกิดเราไปกินเม็ดแรกอ่ะสมมติกินตอนเก้าโมงเช้า
อ่าฮะ อ่าเม็ดแรกเก้าโมงเช้า
อ่าเม็ดแรกเรียบร้อยเม็ดแรกที่รับประทานเข้าไปเนี่ยยาจะมีผลทำให้เกิดการหนืดหรือเกิดความหนืดนะของภายในช่องคลอด
แสดงว่าสเปิร์มจะทำงาน
สเปิร์มก็จะเคลื่อนที่ลำบากมากขึ้นโอกาสที่จะไป
อ่าฮะ
เจอกับไข่แล้วก็เกิดการปฏิสนธิก็จะน้อยลงแต่ฮอร์โมนพวกนี้ระยะเวลาการออกฤทธิ์สั้นหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราจึงต้องแนะนำให้กินเม็ดที่สอง
ครับ
จากเม็ดแรกเนี่ยภายในสิบสองชั่วโมงนั้นเม็ดที่สองต้องกินตอน
สามทุ่ม
ใช่แล้วเราก็ต้องกินตอนสามทุ่มอีกหนึ่งเม็ด
อ่าเม็ดที่สองเข้าไปทำงานไงครับอาจารย์
ก็เม็ดที่สองก็จะเข้าไปช่วยเสริมในแง่ที่ว่าจะทำให้ผนังมดลูกเนี่ยนะฮะมันไม่ค่อยพร้อมกับการฝังตัวถ้าเกิดกรณีมีการปฏิสนธิเกิดขึ้นก็เป็นการป้องกันการตั้งครรภ์
หลังจากรับประทานยาคุมแบบฉุกเฉินไปแล้ว
ครับ
สังเกตไงว่าอันนี้ไม่ท้องร้อยเปอร์เซ็นต์แล้ว
หลังจากทานครบสองเม็ดไปแล้วเนี่ยโดยทั่วไปในหนึ่งสัปดาห์ โดยจะมีประจำเดือนออกมานะครับเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าคำแนะนำที่เราต้องบอกคนที่รับประทานยาคุมฉุกเฉินเสมอก็คือถ้ารับประทานยาไปแล้วในหนึ่งสัปดาห์ไม่มีประจำเดือนจะต้องตรวจการตั้งครรภ์
อ๋อ อ๋อ
นะเพราะว่าอาจจะเกิดการตั้งครรภ์เกิดขึ้นได้นะครับ
อ๋อ อ๋อถ้ายาคุมฉุกเฉินเราควรจะกินตอนไหนถ้าเกิดวันนั้นเรามีเพศสัมพันธ์หลายครั้ง
<laughs> ก็ถ้ามีเพศสัมพันธ์หลายครั้งจริงแล้วก็คือควรจะต้องนับจากครั้งแรก
อ่า
เวลาที่ดีที่สุดคือจากครั้งแรกเพราะว่าครั้งแรกก็มีสเปิร์มวิ่งเข้าไปในช่องคลอดเลยนะครับ
ครั้งแรก และที่เราแนะนำว่าไม่ให้กินทุกครั้งหลังมีเพศสัมพันธ์ป้องกันระยะยาวเพราะอะไรครับอาจารย์
ครับ เอ่อเหตุผลหลักเลยเนี่ยเพราะว่าด้วยความที่เวลาเรารับประทานเข้าไปเนี่ยยาจะทำให้เกิดอาการข้างเคียงที่รุนแรง
อืม คือ
นะส่วนใหญ่ก็คือทำให้คลื่นไส้มากมากต้องใช้คำว่ามากนะไม่ใช่แค่คลื่นไส้ธรรมดานะฮะอาจจะมีปวดหัวมึนหัวตลอดเวลานะครับซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นอาการข้างเคียงที่ผู้ใช้ยาส่วนใหญ่มักจะทนไม่ได้จริงๆแล้ว
อืม ใช่ว่าใช้ชีวิตปกติไม่ได้นะ
ใช่
แล้วเดือนหนึ่งเราควรใช้กี่ครั้งครับอาจารย์
อ่าเนื่องจากว่ามันเป็นยาคุมฉุกเฉินครับดังนั้นเนี่ยในหนึ่งเดือนนะเราจะแนะนำให้ใช้ไม่เกินสองกล่องหรือสองชุดหรือพูดง่ายสองครั้งอ่าแค่สี่เม็ดเท่านั้น
สี่เม็ด ต่อหนึ่งเดือน
ต่อหนึ่งเดือนเหตุผลที่เป็นอย่างนี้เพราะว่าถ้าเกิดเรารับประทานบ่อยมากเกินไป นะรอบเดือนเราเนี่ยมันจะรวน
ไม่ปกติ
ไม่ปกติ
ทีนี้นับยากละ
ใช่อีกอันหนึ่งที่เป็นภาวะแทรกซ้อนที่เราเจอได้จากการรับประทานยาคุมกำเนิดฉุกเฉินแบบเรียกว่าบ่อยครั้งเกินไปเนี่ยนะฮะก็คือการท้องนอกมดลูก
เออ โอ้
นะเพราะ
มาจาก
ก็มาจากการที่ เราพยายามไปปิดกั้นไม่ให้สเปิร์มมันเดินทางก็เลยอาจจะไปเกิดการผสมพันธุ์กันหรือปฏิสนธิกันที่บริเวณปีกมดลูก
ซึ่งอันตรายล่ะ
ซึ่งซึ่งอันนี้อันตรายมากครับอาจจะถึงแก่ชีวิตได้นะครับ
อ๋อชัดเจนครับยาคุมฉุกเฉินใช้สำหรับคุมฉุกเฉินเท่านั้น